รถสวยโปรดีวันนี้ พาไปดูรถสายซิ่งกันครับ นี่คือรถยอดนิยมครับ เจ้าของฉายาวัยรุ่นสร้างตัวครับ เพราะว่ารถคันนี้เพียบพร้อมเต็มรูปแบบทุกการใช้งานครับ ใช้บรรทุกของทำงานหนักๆ ก็ลุยได้สบายด้วยแรงม้า 150 แรงม้าครับ ประหยัดน้ำมันด้วยเครื่องยนต์ 1.9 DDI Blue Power Gen 2 ครับ ทนทานประหยัดน้ำมัน แล้วก็แรงแข็งแกร่งลุยทุกอุปสรรคได้สบายๆเลยครับ นอกจากนั้นครับรถคันนี้ยังเหมาะสำหรับการใช้ในชีวิตประจำวันสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวครับ เพราะว่าประหยัดน้ำมันดีเยี่ยมและช่วงล่างก็ปลอดภัยเป็นอย่างดีครับ เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับว่าข้างในกว้างขวางแค่ไหน นี่คือรุ่น Space Cab ใหม่ล่าสุดครับ โอ้โห กว้างขวางมากครับ คนขับก็นั่งสบาย คนนั่งแคปหลังก็นั่งสบาย และเกียร์ก็เป็นแบบใหม่ครับ 6 สปีดแบบชิฟนะครับ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยและเกิดความสะดวกสบายในการใช้งานครับสำหรับท่านที่กำลังมองหารถสักหนึ่งคันที่ใช้งานตอบโจทย์ทุกอย่าง ทั้งใช้งานบรรทุกของใช้งานเดินทางท่องเที่ยว แต่งสวยเท่ๆ ขับไปไหนก็สวยสะดุดตา ขออนุญาตแนะนำคันนี้เลยครับ วัยรุ่นสร้างตัวของจริงครับ All New Isuzu D-Max 2023 รุ่นใหม่ล่าสุดครับ การรีวิวที่ดีต้องมีโปรโมชั่น รถสวยๆ คันนี้ครับ ออกรถใหม่เริ่มต้นเพียง 9,900 บาทครับ ใน 9,900 บาทนี้ครับ จะได้รับล้อแม็กเท่ๆ อย่างดีแบบนี้เลยครับ นอกจากจะได้รับล้อแม็กเท่ๆ แบบนี้แล้ว กระบะไลเนอร์พร้อมใช้งาน ฟิล์มเซรามิกเกรดพรีเมียมฟรีพร้อมใช้งาน และมีประกันภัยชั้นหนึ่ง และของแถมพิเศษอีกหลายรายการครับ ออกรถได้จริงครับ ถ้าท่านใช้ล้อ standard ออกรถใหม่เริ่มต้น 0 บาทครับ แต่ถ้าชอบสไตล์แต่งซิ่งวัยรุ่นสร้างตัว ใช้งบเพียงแค่ 9,900 บาท ออกรถได้จริง ชัวร์แน่นอน 100%ครับ โทรหรือไลน์ 0845645670 ครับ 0845645670 ระยองอีซูซุเซล โชว์รูมอันดับหนึ่งภาคตะวันออก มุ่งมั่นเพื่อความสุขในทุกบริการ เพราะลูกค้าทุกคนคือคนพิเศษของเรา 08 456 45670 ยินดีบริการครับ